พ่อและแม่ไม่เคยคาดหวังอะไรในตัวเรา แต่ป้าข้างบ้านคาดหวังในตัวเราเสมอ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Proud of Me ดีที่สุดแล้วลูก หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องณร้านเกมแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นพานไปด้วยเด็กที่เล่นเกมหนึ่งในนั้นมีสารเลี้ยวจิ๋วที่แท็กทีมมากับเจ้าชิง เพื่อนสนิทมาเล่นเกมที่นี่ยันเช้ายอมอดหลับอดนอนเพราะเกมมันสนุกเมื่อตะวันรุ่งสางสารเลี้ยวจิ๋วก็ได้ปีนกำแพงเพื่อเข้าโรงเรียน ในส่วนของเจ้าชิง ก็ปั่นจักรยานอย่างโซซัสโซเซ ตานี้ดำคล้ำเพราะไม่ได้นอน ในขณะที่เขาปั่นอย่างหลับในทำให้ไปเบียดเสียดกับอาจารย์ท่านหนึ่ง จนทำให้อาจารย์แว่นตกคลอง แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่รู้ตัวว่าเขาทำอะไรลงไป ก่อนจะไปแวะร้านลุงเหลง ซึ่งเป็นพ่อของซาเลี้ยวจิ๋วเพื่อไปเอาข้าวก่อนที่จะไปโรงเรียน คุณพ่อแทบจะไม่รับรู้ว่าลูกชายแอบไปเล่นเกม ไม่ได้ไปอ่านหนังสือบ้านเพื่อนตามที่พ่อคิด และเมื่อถึงที่โรงเรียนสองคู่หูนักเล่นเกมก็ได้แต่แอบหลับ แต่ทว่าอาจารย์กลับไม่ด่าทอพวกเขากลับไปด่าทอเด็กคนอื่น ที่นั่งเล่นจนเกิดเสียงดัง แจ็คโจเล่นอะไรกันเนี่ย ถ้าไม่อยากเรียนก็อย่ารบกวนคนอื่นเขา ดูซาเลี้ยวจิ๋วเป็นตัวอย่างสิ เขาเชื่อฟังที่ครูบอก และคุณครูก็ได้ไปปลุกซาเลี้ยวจิ๋วถามว่าเมื่อกี้ครูพูดอะไร ซาเลี้ยวจิ๋วก็แค่คิดตาตอบไปว่าเมื่อกี้ครูชมผม นั่นไงซาเลี้ยวจิ๋วถึงเขาจะหลับเขาก็ฟังที่ครูพูด ไม่ได้ส่งเสียงดังเหมือนพวกนาย อย่าเสียมารยาทในห้องเรียนอีกล่ะซาเลี้ยวจิ๋วและเจ้าชิง ก็ได้หลับทั้งวันหนังสือหนังหา แทบจะไม่หลั่งไหลเข้าสมอง เมื่อตกเย็นเขาก็กลับบ้านซาเลี้ยวจิ๋วกินข้าวอยู่กับพ่อ ในวันนั้นเขาขอให้พ่อซื้อมือถือให้ แต่พ่อก็บอกว่ามีเงื่อนไข ถ้าแกสอบได้ดีเดี๋ยวฉันจะซื้อให้ ตอนที่แกสอบเข้ามหาลัยได้แล้ว ตอนนี้ผลการเรียนซาเลี้ยวจิ๋วอยู่ในอันดับ100ของโรงเรียนไม่ใช่100กว่า แต่เป็น900กว่าพ่อก็บอกให้เขาตั้งใจเรียนซะบ้าง จะได้มีอนาคตดีๆ เมื่อกินข้าวเสร็จพ่อก็บอกให้วางเอาไว้ เดี๋ยวพ่อล้างจานเอง เองไปทำการบ้านเถอะซาเลี้ยวจิ๋วก็ขึ้นไปบนห้อง เปิดเพลงใส่หูฟัง แต่แทนที่จะทำการบ้าน เขากลับเขียนจดหมายรักให้กับผู้สาวที่หมายปอง ในส่วนของพ่อก็จับปากกามาคำนวณรายได้ต่อปี และคิดคำนวณว่าในอนาคต ลูกชายจะต้องเรียนมหาลัยจะต้องเสียไปเท่าไหร่ พ่อของเขาช่างรอบคอบ หารู้ไหมว่าลูกชายไม่ได้เป็นเด็กดีอย่างที่คิดมิได้ตั้งใจเรียนอย่างที่พ่อสั่งสอน ในวันต่อมาซาเลี้ยวจิ๋วก็เอาจดหมายที่เขาเขียนอย่างบรรจง ไปใส่เอาไว้ในตะกร้าของเสี่ยวมิง สาวที่เขาพยายามจีบอยู่อย่างเท่ แต่ทว่าด้วยความที่ม่อสาวไม่ทันมองทางทำให้ไปชนกับอาจารย์แว่นเข้าอีกครั้ง อาจารย์แว่นซวยเป็นครั้งที่สองณที่โรงเรียนในวันนั้นผอ.ก็ได้ประกาศว่ามีเด็กผู้หนึ่ง ร้องเพลงจนเสียงดังรบกวนการเรียนของคนอื่นนายซาลิ่วจิ๋วห้อง 5/4 จะปรับปรุงตัวและมีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่อจะบอกกล่าวคือเรื่องการเปลี่ยนแบบฟอร์มกระดานประกาศข่าวของโรงเรียนเราไม่อยากใช้ pattern เดิมๆถ้าใครมีไอเดียใหม่ๆมาเสนอที่ครูถ้าครูเห็นชอบครูจะตกรางวัลให้อย่างงามซึ่งประโยคนั้นก็ทำให้ซาลิ่วจิ๋วกับเจ้าชิงคู่หูสุดแสบประจำโรงเรียนคิดทำการใหญ่ในค่ำคืนนั้นทั้งสองย่องเบาบุกเข้าไปในโรงเรียนแต่ทว่าก็มีคนเฝ้าเจ้าชิงเลยสละตัวเองเพื่อไปล่อยามไปที่อื่นเขาย่องไปที่ข้างหลังของยามแล้วพูดว่าทำอะไรอยู่ไอ้ลูกหมาก่อนจะวิ่งหนียามก็ได้แต่วิ่งไล่ตามเปิดโอกาสให้สาลิ่วจิวไปที่กระดานข่าวของโรงเรียนเขาได้ลบมันทั้งหมดก่อนจะสรรสร้างเขียนกลอนขึ้นมาใหม่พร้อมวาดรูปเสี่ยวหมิงหญิงสาวที่เขาหมายปองซึ่งประโยคที่เขาเขียนมีใจความว่าพวกเรามีครูแสนดีที่รักประเทศเกิดและชาติบ้านเมืองโปรดลงโทษสั่งสอนให้ฉันเป็นเด็กดีเด็กดีมีคุณธรรมมารยาทงามล้วนและแต่มีคุณค่าไม่สูบบุหรี่หรือรักในวัยเรียนปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนตั้งใจเรียนและใฝ่ดีและลงท้ายกลอนประจำโรงเรียนแต่งโดยซาเลี่ยวจิ๋วในวันต่อมาผอ.ก็ได้ไปเห็นกระดานของเขาแล้วรู้สึกชอบใจและกล่าวชื่นชมซาเลี่ยวจิ๋วผ่านไมโครโฟนดังกระหน่ำไปทั่วโรงเรียนเด็กๆมากมายก็ต่างมาดูกระดานดำใหม่ซึ่งเสี่ยวหมิงที่มีภาพอยู่บนกระดานเมื่อทราบข่าวก็รู้สึกเขินอายและรับรู้ว่าซาเลี่ยวจิ๋วกำลังแอบชอบเธอแน่ๆซาเลี่ยวจิ๋วที่เห่อในผลงานของตนเองก็ยิงพยองลำพองว่าตนเก่งว่าตนเจ๋งว่าตนสุดโคตรเท่เลยเมื่อถึงคาดถึงคราวต้องเจอหญิงผลสุดท้ายเขินอายมันทุกคนเขาได้มาดักรอเซี่ยวหมิงหน้าโรงเรียนซึ่งเซี่ยวหมิงก็ได้เห็นเขาอยู่แล้วเลยเดินมาพบปะพูดคุยกำลังจะกลับบ้านเลยเดินไปด้วยกันเดินไปแทบไม่คุยอะไรเพราะทั้งสองต่างเขินอายเซี่ยวหมิงก็คิดในใจว่าเดินจนเมื่อยแล้วยังไม่ช่วยฉันเข็นอีกซาเลี่ยวจิ๋วก็คิดในใจเช่นกันว่ายายบ้านี่ทำไมไม่ขอให้ฉันช่วยล่ะเมื่อได้มองหน้ากันซาเลี่ยวจิ๋วก็ชวนเธอคุยว่าด้วยกลอนที่เขาเขียนเขามีประสบการณ์มากมายจากการดูหนังฟังเพลงทำให้เขาเริ่มคิดกวีเด็ดๆและออกมาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้โม้ต่างๆนานาว่าเขาเก่งแต่สุดท้ายเมื่อเจอทางแยกทั้งสองก็ต้องจากลาเนื่องจากทางกลับบ้านมันคนละทางซาเลี่ยวจิ๋วคิดจะอ่านจดหมายที่เธอตอบกลับแต่ทว่าเมื่อเจ้าชิงมาเขากลับเขินอายและซ่อนมันเอาไว้เมื่อถึงบ้านก็แอบอ่านจดหมายคนเดียวด้วยความเพลิดเพลินแต่ทว่าคุณพ่อก็ตามเขาว่าได้เวลามาไหว้พระจันทร์แล้วเทศกาลนี้สองพ่อลูกอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขถึงแม้จะไม่สมบูรณ์เพราะไม่มีแม่แต่ก็ยังดีที่มีกันและกันพ่อลูกต่างเป็นผู้ชายพูดกันไม่ค่อยเก่งแต่ความรู้สึกในใจก็ต่างเป็นห่วงกันและกันถึงคราวจุดพลุคุณพ่อไม่กล้าเล่นเพราะคิดว่าเป็นการเผาตังแต่สาลิ่วจิ๋วร่าเริงเพราะนี่คือความสนุกในชีวิตของเขา ในวันต่อมาณที่โรงเรียนถึงคราที่โรงเรียนต้องถูกประเมินโรงเรียนเข้มงวดเรื่องกฎใครแต่งตัวผิดระเบียบก็อดสิทธิ์เข้าเรียนเด็กที่เกรดไม่ดีก็โดนติวเข้มซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีสารเลี้ยวจิวอยู่ด้วยแต่การติวมันช่างน่าเบื่อแถมล่วงเลยจนเป็นเวลาดึกสารเลี้ยวจิวที่เซียนไม่ได้เล่นเกมมานานมือเขาอยากแตะคีย์บอร์ดมากเลยเกินจึงตัดสินใจหนีออกมาจากโรงเรียนเมื่ออาจารย์จับได้ว่าเขาไม่อยู่ทิ้งไว้แค่ร่างแยกเงาบนโต๊ะโรงเรียนเลยประกาศพรกฉุกเฉินเรียกตัวสารเลี้ยวจิวท้ายที่สุดเจ้าตัวแสบก็โดนจับได้เรื่องที่เขาหนีออกจากโรงเรียนแดงไปถึงหูพ่อในวันต่อมาผู้ปกครองต้องไปพบผอ.คุณพ่อแบกสีหน้าไปพบกับผอ.ขอร้องอ้อนวอนว่าช่วยลูกเขาหน่อยเป็นปีสุดท้ายแล้วก่อนจะจบอย่าลงโทษร้ายแรงเลยผอ.ก็อยากจะช่วยแต่กฎยังไงก็เป็นกฎถ้าปล่อยปละให้สารเลี้ยวจิ๋วรอดโทษไปคนอื่นก็จะไม่ทำตามกฎและสารเลี้ยวจิ๋วยังมาก่อวีรกรรมในวันที่โรงเรียนมีการประเมินกระทรวงการศึกษาคงจะเพ่งเล็งเรื่องนี้ท้ายที่สุดสารเลี้ยวจิ๋วก็โดนขับออกจากโรงเรียนซึ่งคุณพ่อขอร้องแค่ไหนก็ช่วยอะไรไม่ได้คุณพ่อเป็นกังวลเรื่องนั้นมากแถมยังมีอีกเรื่องหนึ่งน้องชายเขากลับไปก่อเรื่องน้องสะใภ้เลยมาขอยืมตังค์เพื่อสู้คดีคุณพ่อมีความเครียดมากขึ้นลูกชายถูกไล่ออกจากโรงเรียนหนำซ้ำน้องชายยังมีคดีทะเลาะวิวาทอีกเขาเลยเป็นกังวลมากขึ้นแต่หลังจากที่น้องสะใภ้จากไปซาเลี้ยวจิวก็มีโอกาสมาพูดคุยกับผู้เป็นพ่อเรื่องราวคราวนี้ซาเลี้ยวจิวถูกไล่ออกเด็กที่มีประวัติหาโรงเรียนได้ยากซาเลี้ยวจิวก็บอกว่าผมยอมออกก็ได้ผมไม่ใช่เด็กเรียนอยู่แล้วผมอยากทำธุรกิจอาหลงเรียนไม่จบแต่ทำธุรกิจจนใหญ่โตพ่อก็สวนกลับว่าอาหลงมันฉลาดแต่แกมันโง่จะให้ทำอะไรได้ซาเลี้ยวจิวก็บอกกับพ่อว่าเขาเป็นคนเรียนไม่เก่งถึงพ่อจะส่งเขาไปเรียนที่ไหนเขาก็เรียนไม่จบอยู่ดีตอนนี้ตลาดออนไลน์มันขายดีมากพ่อซื้อคอมให้ผมสักตัวแล้วผมจะทำธุรกิจแต่พ่อก็ไม่อนุญาตรู้ดีว่าลูกชายติดเกมซื้อคอมให้เดี๋ยวก็มีปัญหาอีกเอาเป็นว่าแกไปนอนเถอะเดี๋ยวพ่อหาวิธีแก้เองในค่ำคืนนั้นพ่อแทบจะนอนไม่หลับได้แต่เปิดสมุดจดบันทึกเบอร์โทรศัพท์ของญาติและเพื่อนที่พอมีบริษัทหรือโรงงานไปฝากฝังลูกชายสวัสดีอาหลงไม่ได้เจอกันมานานนะฉันมีเรื่องอยากขอให้ช่วยพอดีลูกชายฉันเพิ่งเรียนจบนะเลยอยากไปฝากทำงานที่พี่ถ้าพี่แวะมาแถวนี้มากินน้ำชากันหน่อยไหมเราจะได้คุยเรื่องลูกชายของฉันคุณพ่อโทรไปหาคนรู้จักเป็นร้อยกว่าสายและท้ายที่สุดก็มีเพื่อนคนหนึ่งยอมให้ลูกชายของเขาไปทำงานด้วยเป็นบริษัทเย็บปักก่อนจะจากลาคุณพ่อได้ให้มือถือกับลูกชายซึ่งมันก็รุ่นเก่าแต่ก็น่าจะพอใช้การได้ซาลิ่วจิ๋วก็ต้องทนทำงานอยู่ที่นั่นถึงแม้จะเป็นงานง่ายๆเขาก็ต้องทำแต่ความอดทนของเขาชักน้อยเหลือเกินต้องมาทนเย็บชั้นในอยู่อย่างนี้มันน่าเบื่อเขาเลยหันไปที่ด้านหลังใช้เสน่ห์ของเขาพูดคุยกับหญิงสาวว่าช่วยทำงานในส่วนของเขาให้หน่อยและด้วยวลีที่แพรวๆบวกกับหน้าตาที่พอใช้ได้หญิงสาวคนนั้นเลยยอมทำงานให้เขา ส่วนตนก็ไปณร้านเกมไปยังบัลลังก์เก่าของเขาโต๊ะคอมเครื่องเดิมแต่มีเด็กคนหนึ่งใช้อยู่เขาเลยตบหัวเด็กคนนั้นเพื่อไล่ออกจากร้านนี่มันที่ประจำข้าไอ้หนูเด็กคนนั้นก็ออกไปจากร้านได้ไม่นานก็ตามลูกพี่เพื่อมาล้างแค้นแต่แค่นักเลงกระจอกตัวเดียวซาเลียวจิ๋วสามารถกำราบได้อย่างง่ายดายตบหน้าจับไข่ก่อนจะหยิบขวดเหล้ามาเพื่อขู่มันนักเลงคนนั้นก็ยอมแพ้พ่ายแต่ก็อยู่ได้ไม่นานนักเลงที่ว่าได้ตามลูกพี่มาพร้อมลูกกระจอกเพื่อมาเอาคืนซาเลียวจิ๋วซาเลียวจิ๋วเลยต้องใส่ตีนหมาเพื่อวิ่งหนีและเมื่อสบโอกาสนักเลงคนเดิมก็โดนซ้ำหมัดอีกครั้งท้ายที่สุดตามลูกพี่มาก็ไม่ได้ก็ต้องตามแม่มาเพื่อพูดคุยงานนี้ทำให้พ่อของซาเลียวจิ๋วต้องเดือดร้อนอีกครั้งและต้องจ่ายตังค์เพื่อชดใช้ไปทำงานก็ไม่เอายังเอาเรื่องกลับมาบ้านอีกแต่ให้ทำไงได้ลูกชายคนเดียวเขาเลยส่งลูกไปทำงานนั่นนี่นู่นไม่ว่าจะเป็นโรงงิ้วร้านซ่อมมอไซค์หลายต่อหลายอย่างแต่สุดท้ายก็โดนไล่ออกเพราะว่าไม่มีความรู้และยังไม่มีประสบการณ์ซาเลียวจิ๋วก็ได้แต่สิงร้านเกมอยู่ในทุกวันผ่านไปปีแล้วปีเล่าก็ยังไม่มีงานการที่มั่นคงคุณพ่อก็ได้รับแรงกดดันเพราะว่าป้าข้างบ้านชอบถามว่าลูกชายเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทำงานอะไรอยู่มีเงินเดือนเท่าไหร่พ่อก็เป็นกังวลพอลูกชายเป็นคนไม่เอาถ่านโชคยังดีที่บ้านมีเตาแก๊สแต่ถึงกระนั้นคุณพ่อก็ยังละอายที่มีลูกชายไม่เอาไหนเริ่มไม่อยากเล่นไพ่เพราะไม่อยากเข้าสังคมในงานไหว้เจ้าเขาก็มาเป็นคนแรกจะได้กลับเร็วๆคุณป้าข้างบ้านจะได้ไม่เซ้าซี้อีกตัดภาพมาที่ลูกชายชาเลี้ยวจิ๋วกับเจ้าชิงก็ได้แต่เล่นสนุกไปวันๆเพื่อฆ่าเวลาณตรงนั้นเขาได้เห็นคู่หนุ่มสาวมากมายกำลังจูจีเพราะนี่เป็นวันวาเลนไทน์ทำให้ซาเลี้ยวจิ๋วเริ่มคิดถึงเสี่ยวหมิงหญิงที่เขาตามจีบมานานเลยส่งข้อความไปหาเธอที่กำลังเรียนอยู่ที่เซินเจิ้นเขาบอกว่าจะไปที่เซินเจิ้นจะไปหางานทำที่นั่นพอดีมีเพื่อนอยู่แถวนั้นอาจจะช่วยอะไรได้บ้างถ้าฉันไปจะมีโอกาสเจอเธอไหมนะเสี่ยวหมิงก็บอกถ้ามาก็ติดต่อมาละกันฉันจะรอนะซาเลี้ยวจิ๋วก็ได้มาคุยกับพ่อว่าเขาจะไปเซินเจิ้นไปหาโอกาสทำงานคุณพ่อก็บอกว่าแกจะไปทำอะไรได้เลิกพูดสักทีเถอะแต่ซาเลี้ยวจิ๋วก็ยังตามตื้อคุณพ่อเลยถามว่าแกอายุเท่าไหร่แล้วลองมากี่อาชีพสุดท้ายก็พังไม่เห็นจะปังเลยสักเรื่องลูกชายที่ทนไม่ได้ที่พ่อด่าทอเลยตะโกนกลับไปผม26แล้วคิดว่าผมมีความสุขหรอที่ต้องอยู่บ้านทั้งวันผมจะออกไปดูโลกไปประชนภัยใช้ชีวิตบ้างพ่อก็ตอบว่าไม่ได้เดี๋ยวแกก็สร้างเรื่องอีกถ้าแกเรียนจบมหาลัยป่านนี้คงมีงานทำไปแล้วซาเลี้ยวจิ๋วก็โต้ตอบบ้านั่นแหละที่ไม่ยอมซื้อคอมให้ผมป่านนี้ผมร่ำรวยกับการขายของไปแล้วต่างฝ่ายต่างโทษซึ่งกันและกันท้ายที่สุดซาเลี้ยวจิ๋วเลยคิดจะหนีออกจากบ้านเขาได้เปิดเก๊ะขโมยตังพ่อในที่นั้นเขาได้เจอจดหมายที่พ่อเขียนถึงแม่ของเขาพ่อของเขาเองก็เคยไปประจนชีวิตที่เซินเจิ้นทำงานหาเงินส่งให้เมียด้วยเหตุที่พ่อเข้าใจเลยไม่อยากให้ลูกไปที่นั่นแต่มีเรื่องที่ซาเลี้ยวจิ๋วจะฟังเขาได้หยิบรูปพ่อตอนหนุ่มเพื่อไปดูต่างหน้าก่อนจะทิ้งจดหมายเอาไว้บอกว่าผมไปก่อนขอยืมพ่อสัก1,000 หยวนกลับมาแล้วจะชดใช้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ออกเดินทางไปยังเมืองหลวงที่มีผู้คนมากมายและได้แต่รอว่าเซียวหมิงจะมารับซึ่งเซียวหมิงก็มาจริงๆแต่เธอมาพร้อมกับแฟนทั้งสามได้มานั่งกินข้าวด้วยกันซาเลียวจิ๋วที่ไม่รู้จะสั่งอะไรก็บอกว่าเอาตามเธอบทสนทนาบนโต๊ะอาหารแฟนหนุ่มของเซียวหมิงก็พยายามแนะนำนู่นนี่นั่นว่าการใช้ชีวิตในเมืองหลวงมันต้องปฏิบัติตัวอย่างไงแต่ทว่าซาเลียวจิ๋วแทบจะไม่ฟังเพราะว่าภาพเบื้องหน้าชายหนุ่มกำลังดูแลแฟนสาวผู้หญิงที่เขาไม่ปองไม่ว่าจะเป็นการหั่นสเต็กให้ริมน้ำให้จนเขาเกิดอิจฉาและไม่พอใจเลยบอกให้นายหยุดพูดได้แล้วฉันแค่อยากกินข้าวหลังจากนั้นซาเลียวจิ๋วก็ได้แยกย้ายถึงแม้เซียวหมิงจะมาตามขอโทษที่แฟนหนุ่มของเขาเศร้าซีเขาแค่เป็นห่วงเอาเป็นว่าถ้านายมีปัญหาอะไรโทรมาหาฉันนะฉันพร้อมจะช่วยเหลือซาเลียวจิ๋วก็ได้แต่พยักหน้าก่อนจะเดินออกมาโดยที่ไร้จุดหมายก่อนจะบล็อกเบอร์ของเซียวหมิงพอคาดว่าหมดโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันต่อแล้วเขาเดินไปอย่างไม่รู้ทิศทางจนไปเจอกับป้ายประกาศออดิชั่นดีเจออนไลน์ผู้มากความสามารถเขาเลยดิ่งตรงไปที่นั่นกรอกไปสมัครโดยที่ตนเองก็ยังไม่รู้ว่าจะแสดงอะไรให้กรรมการดูเมื่อถึงคิวของเขาเขาก็บอกกับทีมงานว่าเขาจะโชว์ร้องเพลงบอกให้นักดนตรีเล่นเพลงนี้ให้หน่อยเขาเดินขึ้นไปบนเวทีด้วยความตื่นเต้นแต่ทว่าเมื่อสาวบรรเลงขึ้นซาลิ่วจิวก็เริ่มบรรเลงความเฮฮาที่อยู่ในใจเขาอาจจะเสียงไม่ดีนะแต่สำเนียงบ้านนอกที่เขามีมันช่างเหมาะกับเพลงนี้บวกกับความร่าเริงสดใสที่เขาแสดงออกมาทำให้ต้องตากรรมการผู้ชมก็ต่างเฮฮากับโชว์ที่เขาแสดงและเขาก็ได้รับคัดเลือกเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังโซนภาคใต้และเขาก็มีจุดยืนถึงแม้จะไม่ใช่ดาราชื่อดังแต่เขาก็มีรายการออนไลน์เป็นของตัวเองทำให้พอมีเงินจุนเจือตัวเองและได้ตามเศร้าชิงเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กมาเพื่อเป็นผู้จัดการให้เขาได้เป็นดาราเวทแคมและก็มีสปอนเซอร์ที่อยากจ้างเขาโปรโมทนั่นก็คือเครื่องดื่มชูกำลังบำรุงหำให้แข็งแรงลูกค้าอยากได้สาเลี้ยวจิ๋วเพื่อมาโปรโมทสาเลี้ยวชิงถึงรู้ว่าเขารับงานโฆษณานี้จะมีผลไม่ดีกลับมาใครกันจะขายยาพันนี้แต่เขาไม่มีตังค์สุดท้ายก็ต้องรับงานและการโปรโมทของเขาก็ดังไปถึงบ้านนอกจนมีวัยรุ่นแถวบ้านมาดื่มยาบำรุงที่เขาโปรโมทคุณพ่อเมื่อทราบข่าวว่าลูกทำอาชีพเช่นนั้นเลยไม่พอใจโทรไปด่าลูกชายว่าแกทำอาชีพอะไรขายยาโอ้อวดสรรพคุณรู้ไหมว่าฉันขายหน้ามากแค่ไหนแกมันหลอกลวงคนอื่นซาลิ่วจิ๋วพยายามพูดคุยแต่พ่อก็โต้ตอบว่าฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนฉันบอกว่าน่าอายก็น่าอายเลิกทำมันซะแกมีความรู้แค่นั้นเดี๋ยวโดนคนอื่นเขาหลอกขายยาตามที่เขาจ้างเดี๋ยวแกก็โดนดีอีกหรอกซาลิ่วจิ๋วเลยตัดสายพ่อไปเขาอุตส่าห์หาเงินซื้อของส่งกลับมาให้พ่อแต่พ่อกลับไม่รับเลยสักอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินหรือข้าวของเครื่องใช้และในวันต่อมาก็มีนักเลงมาหาพ่อของซาลิ่วจิ๋วบอกว่า ยาที่ลูกชายนายขายมันโอ้อวดสรรพคุณฉันกินไปเมื่อคืนท้องร่วงท้องเสียมากเลยเขาได้ประกาศให้ชาวบ้านทุกคนรู้ว่าสินค้านี้ไม่ดีซานลิ่วจิ๋วต้องรับผิดชอบที่มาโปรโมทคุณพ่อก็ได้รับฟังจะโต้ตอบก็ไม่ได้เพราะเขาได้เตือนลูกชายแล้วเป็นอีกครั้งที่ลูกชายทำให้เขาต้องอับอายขายขี้หน้างานนี้พ่อเลยเดินทางไปเซินเจิ้นเพื่อไปพูดคุยกับลูกชายด้วยตนเองซาลิ่วจิ๋วที่กำลังทำรายการแต่งคอสเพย์เป็นโรโรโนอาโซโลก็ตกใจที่พ่อมาเยี่ยมเยียนเขาขอเวลาสักครู่เดี๋ยวขอทำรายการแป๊บแต่พ่อก็อยากพูดคุยกับเขาเดี๋ยวนี้นี่แกแต่งหน้าเป็นอะไรไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาหรือไงออกมาเก็บของและกลับบ้านกับฉันซะแต่มีหรือสาลิ่วจิ๋วจะเชื่อฟังคำที่พ่อบอกการปะทะฝีปากเริ่มต้นอย่างดุเดือดสุดท้ายผู้เป็นพ่อได้ตบหน้าลูกชายท่ามกลางผู้คนมากมายที่เฝ้ามองพ่อก็พยายามขอโทษเมื่อกี้มือพี่ลั่นไปเองแต่สาลิ่วจิ๋วก็ตะโกนบอกว่าผมจะไม่กลับบ้านกับป้าท้ายที่สุดผู้เป็นพ่อก็ได้แต่ก้มหน้าก่อนจะเดินทางกลับบ้านด้วยความเศร้าโศกในใจในส่วนซาลิ่วจิ๋วบริษัทของเขาเริ่มขาดทุนเจ้านายเลยชี้ขาดว่าสัปดาห์หน้ารายการของใครมีผู้ชมไม่ถึงยอดก็จะถูกไล่ออกแต่ซาลิ่วจิ๋วแทบจะไม่สนใจเพราะเขามีเรื่องในใจให้คิดมากมายเขาเลิกทำรายการที่บริษัทและเริ่มทบทวนชีวิตตนเองว่าสิ่งที่เขาทำกับพ่อมันดีแล้วหรือคุณพ่อที่อยู่หน้าบ้านนอกก็ได้แต่หมกตัวอยู่ในบ้านไม่เปิดประตูรับแสงแดดมีแต่น้องสะใภ้ที่เอาข้าวมาให้ในแต่ละวันคุณพ่อที่เป็นห่วงลูกชายเลยไปนั่งบนโต๊ะในห้องของลูกชายเปิดลิ้นชักมาดูว่ามีอะไรบ้างและตรงนั้นเขาก็ได้เจอกับจดหมายที่ลูกชายคุยกับเซียวหมิงเซียวหมิงเขียนไว้ว่าซาลิ่วจิ๋วนายบอกว่านายไม่ชอบมือถือชอบเขียนจดหมายมากกว่าฉันขอชมนะประโยคนั้นทำให้ผู้เป็นพ่อนึกถึงวันที่ลูกชายขอให้พ่อซื้อมือถือให้ประโยคต่อมาคือคำพูดของนายไม่เหมือนใครดีมักจะมีประโยคใหม่ๆหรือคำที่คนเข้าใจได้ง่ายที่คล้องจองสัมผัสสำนวนฉันว่าในอนาคตข้างหน้านายอาจจะได้เป็นพิธีกรข้อความนั้นทำให้ผู้เป็นพ่อนึกถึงวันที่ลูกชายขอให้ซื้อคอมพิวเตอร์เขาจะได้ขายของออนไลน์และประโยคสุดท้ายเซียวหมิงได้แนะนำว่าเขาควรมาหางานที่เซินเจิ้นนายเป็นคนมีความสามารถนะถ้ามาที่นี่อาจจะมีลู่ทางหาเงินได้พ่อก็นึกถึงวันที่ลูกชายขอที่จะมาในเมืองหลวงทุกอย่างลูกชายคิดติดตองเอาไว้หมดแล้วเพียงแค่ผู้เป็นพ่อไม่เปิดโอกาสให้ลูกชายแซงเขามักจะด่าลูกอยู่เสมอว่าไม่มีความคิดคิดไม่รอบคอบหารู้ไหมว่าลูกชายนั้นคิดทบทวนมามากน้อยแค่ไหนและด้วยความที่เป็นห่วงลูกผู้เป็นพ่อเลยหยิบมือถือพิมพ์ข้อความไปว่าลูกชายลูกยุ่งอยู่ไหมแต่ทว่าพ่อกลับไม่กล้ากดส่งในส่วนของซาเลี่ยวจิ๋วที่ตอนนี้ไม่มีงานทำเขาบ่นพึมพำว่าโชคยังดีที่เขาชิงลาออกก่อนนั่นก็เพราะว่าบริษัทของเขาล่มจมเพราะว่าไปรับโฆษณายาเพิ่มกำลังหำเขานั่งกินมาม่าพูดคุยอยู่กับเพื่อนณใต้สะพานเขาได้เห็นลุงขี้เมาคนหนึ่งกำลังร้องเพลงและหยิบมือถือโทรหาลูกชายบ่นพึมพำว่าชีวิตในเมืองหลวงมันหนักหนาแค่ไหน เมื่อได้เห็นภาพที่ว่าสาลิ่วจิ๋วถึงกับน้ำตาคลอเขานึกถึงผู้เป็นพ่อของตนและได้โทรไปหาพ่อป้าพรุ่งนี้ผมกลับบ้านได้ไหมผู้เป็นพ่อก็ตอบว่าได้ดีเลยป้ากำลังรอเอ็งอยู่ประโยคสั้นๆที่สองพ่อลูกคุยกันแต่มันมากมายซึ่งความหมายลูกชายแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวร้องห่มร้องไห้โดยที่ไม่คิดจะห่วงศักดิ์ศรีเมื่อไปถึงบ้านนอกไม่ทันจะเข้าบ้านป้าข้างบ้านก็ได้ทักทายพาเมียกลับมาบ้านหรือเปล่าสาเลี่ยวจิ๋วก็ได้แต่ส่ายหน้าและเมื่อเขากลับมาถึงที่บ้านพ่อก็กำลังจะออกไปซื้อของพอดีเลยชักชวนลูกชายทีแรกเขาปฏิเสธแต่สุดท้ายก็ขับรถให้พ่อดิ่งตรงไปยังตลาดเพื่อหาซื้อของกินของใช้ด้วยกันในค่ำคืนนั้นพ่อลูกได้เปิดใจพูดคุยกันสาลิ่วจิ๋วได้คืนรูปของป้าที่เขาขโมยมาคุณพ่อก็ได้เอาสมุดบัญชีให้ลูกฉันเก็บเอาไว้ให้แกเรียนมหาลัยแต่ถ้าแกจะใช้อะไรก็เรื่องของแกแล้วล่ะตอนนี้ทั้งสองได้ปรับทุกข์หลังจากที่ทะเลาะกันพ่อลูกได้โอบกอดกันเป็นภาพที่น่าตราตรึงท้ายที่สุดสาลิ่วจิ๋วก็กลับมายังเมืองหลวงมาทำอาชีพยูทูบเบอร์เป็นของตัวเองคุณพ่อก็ได้มาอยู่ที่นี่ด้วยเปิดร้านขายอาหารเล็กๆที่มีผู้คนมากมายคอยมากินพวกเขาประสบความสำเร็จหลังจากที่ได้เข้าใจซึ่งกันและกันสาลิ่วจิ๋วรุ่งโรจน์มากขึ้นกลายเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังและมีโอกาสได้แสดงหนังท้ายที่สุดลูกจะเป็นอะไรผู้เป็นพ่อก็รับได้เสมอและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.1 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย